รกิจเหมือนกันใช่ไหมคะ Papa ธุรกิจแล้วเป็นยังไงคะ100ไม่มี
ที่จริงอ่ะ Papa ต้องรวยนะธุรกิจทุกคนต้องรวย
ยังไงลูก
นะ ไม่ใช่แบบเล่น
เล่นอะไร
โทรศัพท์เนี่ย
iPhone เหรอ
มัวแต่ส่องเฟซบุ๊กดูหนังจีน นี่ให้แม่ทำงานแม่ไม่เคยดูอะไรเลย ตัวเองเคยดูแต่หนังจีน ไม่เคยใครดูเลย แต่มีแต่ Papa คนเดียวอ่ะยกงานให้คนอื่นยกงานให้คนอื่นใครให้งานก็ยกงานให้คนอื่น
เหมือนมานั่งทำงานด้วยเลยอะ เนอะใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
รู้ได้ไงลูกรู้ได้ไงใครบอกหนู
หนูสืบมาแล้ว และ Papa ยังรู้จักหนูไม่พอนะต้องรู้จักกว่านี้อีก
ยังไงคะ
อาป๊ายังไม่รู้นะ ว่า หนูรู้ได้ไงว่า Papa เป็นอย่างนี้ หนูสืบมา ไม่มีใครบอกเลย นะ ตอนนั้นเปิดหนังจีนทั่วบ้าน เสียงดังดู iPad อยู่ รบกวนสมอง ใช่ไหม วันนี้ก็เหมือนกัน เสียงดัง เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ ตอนเช้านะไปอาบน้ำเลยแล้วก็มาทำงานไม่ใช่ดูหนังจีน และกินข้าวอะไรให้รวดเร็ว อันนี้ถึงจะเป็นหัวหน้าของเลอเมชอน ไม่ใช่ขี้เกียจอะไรเนี่ย ยกงานให้คนอื่นเนี่ย อันนี้ขอบอกเลยว่า นะ เพราะฉะนั้นไปทำเลยต้องทำที่หนูบอก ต้องแล้วแต่ลูกลูกใช้ความสบาย
อะไรนะ
ลูกใช้ความสบายไม่ต้องทำเป็นแบบไม่ได้ยิน หนูรู้ Papa ได้ยิน
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจก็ยังโดนอีกนะ
แล้วป้าขอตังค์100หรอป้าให้ไหม
ไม่ให้เลยงกด้วยเรื่องนี้งก
ไม่เหมือนพ่ออาคีให้กี่หมื่นนะพ่ออาคีให้เท่าไหร่นะ
30,000
อืม Papa ให้เท่าไหร่
20 บาท
ได้เหรอ20 บาท
นี่ ตอนนั้นพี่มินจะซื้อไอติม
อืม
ให้20 บาท 20 บาท 20 บาทอะไรหมด เห็นไหม
อือหือ
แล้วอย่าทำอย่างนี้อีกเอาไหม
อะไรครับ
เอาไหม
อะไรเอาอะไร
อยากโดนอย่างนี้อีกไหม ไม่ต้องทำเป็นไม่สนใจอะไรเลย ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องนี้มาอีก โดนอีกครั้งหนึ่ง
จุ๊บอ่ะ
ไม่ใช่
ของแก้มกับพารา
ไม่ใช่ หนักกว่านี้อีก หนักแบบโหด
โหด โหดยังไง
เจ๊มดอ่ะไปเห็นเจ๊มด
มาดามมดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
ฟันหล่อเนี่ยหล่อรีดขี้เถียง
หนูจะนั่งสมาธิแล้วก็ชกป๊าให้ได้
<laughs>
เสียทีมันไม่